เมื่อไหร่ที่เราเริ่มคิดเล็กเราจะกลายเป็นคนคิดลบเรื่องนี้มันจริงมากเลยค่ะตอนที่เราคิดเล็กอะเราจะรู้สึกว่าเราขาดแคลนรู้สึกไม่มีรู้สึกว่าถ้าเราได้แปลว่ามีคนเสียหรือถ้าคนอื่นได้แปลว่าฉันมีรายได้ลดน้อยลงมันจะเป็นแบบนี้ค่ะแต่ถ้าวันนี้คุณใจใหญ่แล้วคุณคิดใหญ่คุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างมีเพียงพอทุกอย่างมีมากพอแม้กระทั่งเงินค่ะถ้าวันนี้เราขยันเราได้คนที่เขาขยันคนอื่นเขาก็ได้ถ้าวันนี้เราขายดีคนอื่นก็ขายดีด้วยถ้าวันนี้ลูกค้าซื้อเราเยอะแปลว่าแบรนด์อื่นก็ขายดีด้วยคุณลองเริ่มต้นจากคิดใหญ่สิคะคิดว่าถ้าวันนี้คุณมีรายได้ 100,000 คุณมีรายได้1 ล้านคุณสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้เป็นอย่างดีคุณสามารถเอาไปช่วยสังคมเอาไปช่วยเหลือคนอื่นได้แล้วคุณอ่ะจะรู้เลยว่าโลกใบนี้มันอะไรก็เป็นไปได้ค่ะอยากให้ทุกคนนะคะเริ่มจากการคิดใหญ่ใจใหญ่แล้วคุณจะสำเร็จง่ายค่ะ